กฤษพลเดชวิสัยครับ การเลือกตั้งนายกอบจนะครับ ก็สมัครกันทั่วประเทศเลยทีเดียวจริงๆครับ สมัครเป็นนายก พวกนายกที่ไม่ลาออกก่อนการเลือกตั้งนะครับ ไม่ชิงความ ได้เปรียบนะครับ ก็จะเลือกตั้งพร้อมกันทั้งประเทศ คือนายกอบจแล้วก็สอบจ นั่นแหละครับ แต่คนที่เอาเปรียบก็ลาออกมาก่อน บางคนก็สอบตกนะ ไอ้พวกที่ลาออกมาก่อน บางคนก็สอบได้ แล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่โอเคก็อ้างกันไป ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ปรากฏว่าที่จังหวัดปราจีนบุรีนั้นมีคนพูดถึงเยอะมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ สจจอยนะครับ ซึ่งเป็นรองประธานสภาอบจก็ลงสมัครด้วย ซึ่งเป็นเมียของสจโต้ง ก็เรียบร้อยไป ส่วนของโกธรก็ยังไม่ได้ส่งใครลงนะครับ แล้วก็ออกมาประกาศแล้วให้ลูกสาวออกมาบอกว่าจะทำตามคำมั่นสัญญา จะทำตามสัจจะ ว่าจะสนับสนุน สจจอย นะ ก็ตามนี่แหละครับ ส่วนสันทนะก็ออกมาเฮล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 อยู่ทุกวันนะ แล้วก็ อันหลังก็เอาคลิปอะไรก็ไม่รู้ออกมาก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อโกธรเลย เป็นประโยชน์ต่อ รองอุไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อโกธรเลย แล้วก็พูดจาเสียงดังฟังชัด นะ แล้วบอกว่า ถ้าโกธรฆ่าจริงก็ต้องบอกเขา โอเค มึงเป็นใครวะ กูก็งงๆ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวจะพูดคลิปต่อไปแล้วกัน สันทนะเนี่ย เดี๋ยวรอต่อไปนะครับ คลิปนี้ยังไม่พูด คลิปนี้จะพูดถึงใครรู้ไหม ธนาพร <laughs> ใครคือธนาพร ธนพร เป็นรองศาสตราจารย์นะเว้ย เป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะเว้ย เป็นอาจารย์อยู่ จะไปสอนที่ไหนอย่าไปรู้แม่งเลย ที่รู้ๆก็คือออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เลอะเทอะเรื่อยเปื่อย ก็ออกมาจะเอาปี๊บคุมหัว คุมหัวก็ไม่รู้แม่งไม่เห็นคุมสักที มาวิเคราะห์ว่าโอ้ฟันธงนายใหญ่นายน้อยนายหายเหวอะไรของมันนั่นแหละ ออกมาพูดแล้วก็สื่อมวลชนก็ให้ความสำคัญ แล้วก็แบบว่าเหมือนประหนึ่งว่าอยู่ในเหตุการณ์ มีแบบว่าดิวลับดิวนู่นนี่ มันมโนทั้งสิ้นแหละครับ ไอ้ไอ้ด็อกเตอร์ธนพรเนี่ยแหละ พูดชาแบบ เป็นเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยแล้วมันฉลาดไง มันอ่านนู่นอ่านนี่อ่านนั่นอะไรมันก็ฉลาดไงเข้าใจป่ะ ฉลาดแล้วมันมันก็ออกมาพูดคนแม่งก็เชื่อไงแล้วปรากฏว่าแม่งไม่เคยถูกเลย ไม่เคยถูกสักเรื่องเลย บอกจะปีบผมหัวไอ้เพื่อไทยแพ้น่ะนู่นนี่นู่นเนี่ยนายใหญ่นายน้อยหายเหวอะไรของมันก็ไม่รู้ใครเป็นนายมันก็ไม่รู้นายใหญ่นายน้อยก็ไม่เข้าใจแต่สิ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือว่า มันปากไม่ดีครับ มันมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ จังหวัดปราจีนบุรีครับ เขาบอกว่าไงป่ะเขาบอกว่าปราจีนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีอุตสาหกรรมมีนู่นมีนี่มีประวัติศาสตร์อะไรเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์มีการยิงกันตายเนี่ยทำให้จังหวัดปราจีนเสื่อมเสียชื่อเสียง คนปราจีนเขาไม่ชอบ ผมถามหน่อยธนาพรมึงเป็นใคร มึงไปพูดทนคนจานคุณปราจีนได้ยังไงวะมึงเป็นใครวะธนาพร <laughs> มาพูดอย่างนี้ได้ไงวะ ฮะไม่มีใครเขาสนใจเขาเป็นมึงอย่าไปพูดสิมึงไม่รู้จริงอย่าไปพูดแล้วพูดมาคำหนึ่งว่า โจรฆ่าโจร ธนาพรคำว่าโจรฆ่าโจรคือใครวะมึงบอกว่า โกธรเป็นโจรเหรอวะ แล้วมึงบอกว่าสจโต้งเป็นโจรเหรอวะเฮ้ยมึงพูดผิดหูกูนะ จริง คนอย่างนี้กูไม่เคารพนับถือนะมึงจะเป็นอาจารย์เป็นโคตรอาจารย์เป็นห่าเหวเหี้ยอะไรกูไม่รู้หรอก เป็นศาสตราจารย์ตรงศาสตราจารย์ห่าเหวอะไรกูไม่สนหรอกถ้ามึงพูดอย่างนี้ ผิดหูกูนะ มึงบอกโกธรเนี่ยเป็นโจรมึงบอก สจโต้งเป็นโจร มึงพูดผิดพูดใหม่นะธนาพร อ่ะ เดี๋ยวกูจะเฉลยให้มึงฟัง มึงเป็นศาสตราจารย์มึงเป็นรองศาสตราจารย์นะ แต่มึงแม่งไม่มีความรู้เนี่ย กูจะเฉลยให้มึงฟังว่าคำว่าโจรนะเดี๋ยวเปิดพจนานุกรมให้มึงฟัง นะโจรคืออะไร นี่จากพจนานุกรมเลยนะมึง ไอ้ธนาพร คำว่าโจรนะ จากพจนานุกรมแปลไทยเป็นไทยราชบัณฑิตสถาน โจรโจระ ถ้าเป็นนามก็คือผู้ร้าย ที่ลักขโมยหรือปล้นสะดมทรัพย์สินผู้อื่นเป็นต้น นะ แล้วก็เป็นชื่อโรคบางชนิดเรียกว่าโรคซางโจร แล้วก็นั่นแหละมีสองอย่าง นะ มึงกล่าวหาว่าโกธร เป็นผู้ร้ายที่ลักขโมยหรือปล้นสะดมทรัพย์สินผู้อื่น มึงกล่าวหาว่าสจโต้งเป็นผู้ร้ายที่ลักขโมยหรือปล้นสะดมทรัพย์สินผู้อื่นธนาธร ธนาพรไม่ใช่ธนาธร ธนพร เดี๋ยวหานามสกุลมึงก่อน มึงคือใคร รองศาสตราจารย์ดอกเตอรธนพร ศรียากูล มึงเป็นรองศาสตราจารย์เลยนะ มึงใช้คำว่าโจรฆ่าโจร กูเศร้าใจจริงนะ การที่มึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะ แล้วก็สื่อมวลชน ก็ไม่มีใครอ่ะเพราะว่ามันมีไม่กี่ตัวหรอกในประเทศไทยที่ออกมาช่างพูดอย่างนี้ คนที่เขามีความรู้ความสามารถจริงๆนะ คนที่เขาช่ำชองเขารอบรู้ในเรื่องการเมืองจริงๆนะ เขาไม่มีเวลาออกมาไร้สาระมาพูดพามแม่งทั้งวันหรอก สื่อมวลชนโทรไปถามเขาเขาก็ไม่ออกมาพูดหรอก เขาไม่ออกมาหรอก เข้าใจปะ ก็มีแต่พวกมึงเนี่ยออกมาพร่ำแม่งทุกวันแล้วก็มาพร่ำแล้วก็พูดจาเหยียดหยามเขา มึงต้องถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ด็อกเตอร์ธนพร มึงว่าโกธรเป็นโจรมึงว่าสจโต้งเป็นโจร แล้วมึงก็ช่วยออกมาประกาศตัวเลยว่ามึงเป็นด้อมส้ม มึงเป็นทาสของธนาธรเป็นทาสของอาจารย์ปิยบุตรเป็นทาสของช่อพันธิกาเป็นชาติของ เป็นทาสของพิธา กูยังออกมาประกาศตัวเลยกูเป็นควายแดง มึงอย่าไปเนียมเนียมไอไอแล้วมึงก็พูดถึงปราจีนบุรีบอกโจรฆ่าโจรมาทำเสื่อมเสียนู่น ถ้ามึงเป็นคนปราจีนบุรีมึงจะเลือกคนของพรรคประชาชน ไอ้ห่า ชิบหายก็เรื่องของมึงมึงจะเลือกไม่เลือกก็เรื่องของมึงแล้วคนปราจีนบุรีเขาต้องเชื่อมึงเหรอมึงคือใคร ฮะธนาพรมึงคือใคร ทำไมเขาต้องเชื่อมึงด้วยวะ กูไม่เข้าใจ มึงมีบทบาทอะไรในประเทศชาตินี้วะ แล้วเวลามึงไปสอนหนังสือมึงยังสอนอยู่เปล่าก็ไม่รู้มึงไม่อายลูกศิษย์ลูกหามึงบ้างเหรอฟันธง พรรคเพื่อไทยแพ้เอาปี๊บคลุมหัวฟันธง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 แม่งมีแต่ฟันธงแล้วแม่งก็ไม่เคยตรงเลย วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ชิบหาย กูก็ไม่เข้าใจมึงเหมือนกัน การที่เราเป็นครูบาอาจารย์นะ มึงไม่ใช่พวกกู กูจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้กูไม่ได้มีความรู้กูไม่ได้ ใหญ่โตไม่ได้มีงานวิจัยไม่ได้มีหาเหวอะไร กูวิพากษ์วิจารณ์ไปตามประสบการณ์ก็ผิดบ้างถูกบ้างแต่กูไม่เคยฟันธงว่าจะปี๊บคลุมหัวกูไม่เคยฟันธงว่าจะนู่นจะนี่เพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องถูกหรอก เราก็วิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อผ้าไงมึงไม่ต้องไปฟันธงหรอก มึงไม่ต้องไปอะไรหรอก แล้วมึงก็จะเชียร์ด้อมส้มมึงจะเชียร์พรรคประชาชน แล้วมึงก็มาด่าโจรแล้วมึงรู้เปล่ามึงรู้ได้ไงว่าไอ้ผู้ที่ลง อบจ นายกอบจ ปราจีนน่ะไอ้พรรคประชาชนน่ะ มันไม่ได้นักเลงอ่ะมันไม่กูกูใช้คำว่านักเลงนะกูไม่ใช้คำว่าโจรแบบมึงนะ คนปราจีนบุรีไม่มีโจรนะ นะเขาเป็นนักเลง เขาเป็นเจ้าพ่อ มึงรู้เปล่าวะมึงไม่ได้คนปราจีนบุรีมึงรู้ได้ไงวะ ฮะคนปราจีนบุรีเขานักเลง ทุกหย่อมย่า เข้าใจป่ะ เหมือนคนใต้อะเขานักเลงทุกบ้าน เขาเป็นคนใจถึงมีเรื่องก็มีเรื่องกัน ไม่ได้เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรหรอก คำว่าพูดอย่างนี้มึงดูถูกคนปราจีนบุรีนะ มึงช่วยไปช่วยพรรคประชาชนหาเสียงที่ปราจีนบุรีหน่อยวะแล้วมึงไปพูดคำนี้หน่อยว่าว่าโจรฆ่าโจรเนี่ย นี่กูพูดย้ำหลายรอบเลยนะโจรฆ่าโจร เพราะกูไม่พอใจ ที่มึงมาตัด สจโต้ง กูไม่พอใจ กูก็ไม่เข้าใจว่าคนปราจีนบุรี หายหัวไปไหนหมดวะ ไม่เห็นออกมาตอบโต้ไอ้ธนาพรนี่แหละ นะ เอาอยากจะรู้ไหมไอ้นี่มันคือใคร ฮะ ฮะ เดี๋ยวบอกประวัติมันนิดนึง เป็นรองศาสตราจารย์นะเว้ย ไม่ได้ธรรมดานะเว้ย เป็นผอ สถาบันนี้มันมีไหมพยายาม search หาก็ยังไม่ไม่ค่อยเห็นผลงานอะไรเลยอ่ะ ไม่ค่อยเห็นจริงๆนะ ผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบาย ไม่เห็นนะ พยายามไป search ดูไอ้ผู้อำนวยไอ้สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายไม่ไม่เห็นมีผลงานอะไรเลยวะ ก็เลยไปไม่ถูกตามไม่ถูก อย่าไปยุ่งกับแม่งเลยอย่าไปสนใจเลยประวัติมันเป็นยังไงก็ช่างมันแต่เขาเป็นอาจารย์จริงๆแหละเพราะเขาเป็นรองศาสตราจารย์นะแต่ตอนนี้ยังสอนหนังสืออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คือการที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองนะต้องวิพากษ์วิจารณ์ แบบอย่ามีอคติ ถ้าคุณจะชมใครคุณชมไปเลยนะ คุณชื่นชมธนาธรชื่นชมอาจารย์ปิยบุตรชื่นชมช่อพันธิกาชื่นชมพิธา ชื่นชมเทงณัฐพงศ์คุณชื่นชมไปเลย ชื่นไม่มีใครว่า เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณธนาพรธนพร แต่คุณมาพูดถึงคนอื่นในทางไม่ดีอ่ะ อะคุณบอกว่าโจรฆ่าโจรแล้วทำไมอ่ะและไอ้สจจอยเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮะเขาเป็นเมียคนที่ถูกฆ่า แล้วมันยังไงอ่ะ ไม่ควรเลือกเขาเหรอ ฮะ แล้วมึงมาเสือกอะไรด้วยอ่ะ คนปราจีนเขาจะเลือกใครอ่ะ เสือกอะไรกับเขาวะธนพร มึงลงไปปราจีนเลยไปไปช่วยไอ้เบอร์อะไรก็ไม่รู้ละพรรคประชาชนหาเสียงเลย ไปเลย ออกไปปราศัยเลย คือให้แม่งชัดเจนถ้ามึงจะลงมาเล่นการเมืองนี่นะ ถ้ามึงจะเชียร์มึงเป็นด้อมส้มนะมึงต้องชัดเจน มึงอย่าเป็นอีแอบ จะทำเป็นวิพากษ์วิจารณ์นู้นวิพากษ์วิจารณ์นี้แต่มึงก็ต้องการให้คนปราจีนบุรีเลือก พรรคประชาชนน่า มึงก็เอาแบบนี้ แล้วมึงก็มีปัญหากับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดนะ มึงก็เหมือนประหนึ่งว่ามึงเชียร์พรรคเพื่อไทยแต่ลองฟังดูดีๆเนี่ย มันก็พยายามบอกว่าเพื่อไทยแพ้เพื่อไทยไม่ได้นายใหญ่แม่งอย่างงู้นนายน้อยนายหาเหวเหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้ก็มีมันพูดอยู่คนเดียวอ่ะนายใหญ่น้อยนายนายน้อยหาอะไรใครเขาเป็นนายวะ ถามหน่อย นายกทักษิณชินวัตรเป็นนายใหญ่กูเหรอวะไม่ใช่วะ นายกอุ๊งอิ๊งเป็นนายน้อยกูเหรอไม่ใช่กูไม่ได้เป็นลูกกระจอกใครกูไม่ได้เป็นลูกพี่ใคร เออมึงก็ต้องบอกว่านายใหญ่เป็นลูกพี่มึงธนาธนพรนายน้อยเป็นลูกพี่มึงมึงอย่ามาพูดรวมกูไม่มีนายใหญ่นายน้อยกับมึงด้วยหรอกกูแม่งเป็นดาวฤกษ์กูเป็นอิสระกูไม่ขึ้นต่อพรรคการเมืองไหนทั้งสิ้น กูไม่ได้ ต้องไปนายใหญ่นายน้อยนายอะไรทั้งสิ้น เข้าใจไหม การที่ผมวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยผมเป็นนายแบบนายกอิงผมไม่เคยพรรคเพื่อไทยไม่เคยให้ตังค์ผมสักบาท ไม่เคย แล้วผมก็พร้อมถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยมีปัญหาผมก็พร้อมที่วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทย ผมก็พร้อมที่จะพักวิพากษ์วิจารณ์นายกทักษิณผมก็พร้อมที่จะวิพากษ์วิจารณ์นายกอิง เพราะผมไม่ได้ลูกกระจอกใคร แต่ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อผ้าก็เท่านั้นเอง ฮะ ใช่ป่ะ เงินประกันตัวไม่ใช่ประกันเงินประกันตัวผมก็ออกเอง เงินค่าทนายผมก็ออกเอง มีการปัญหากับสวสมชายแสวงการ ค่าทนายค่าประกันผมก็ออกเองมีปัญหากับไอ้หมอวรงเดชกิจวิกรมอ่ะ ที่มันมาด่านายกอิงมาด่าจำนำข้าว ค่าประกันค่าทนาย ผมก็ออกเองพรรคเพื่อไทยไม่ได้มาออกให้ผม ใช่ปะ เออ ก็ดีแล้วไม่ต้องมาออก ก็ไม่ว่ากัน เราก็ได้สบายๆไม่ต้องเกรงใจใครเวลาจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรออกไป นะครับผม ผมมีแต่พรรคพวกเพื่อนฝูงเท่านั้นแหละครับ แล้วผมก็จะเป็น เป็นสื่อให้กับพรรคพวก สาย นักเลงนี่แหละครับ ผมไม่สนใจหรอก ในประเทศไทยคนที่อยู่ในประเทศไทย หกสิบเจ็ดสิบล้านคนแม่งไม่มีใครดีทุกคนหรอกครับ ใส่สูทผูกไทพูดจาแบบผู้ดี บางครั้งแม่งก็เอา เอาแส้ฟาดเมียก่อนเอาอ่ะ ชิบหายกูเห็นโอ้โหแม่งโคตรผู้ดีเลยพูดจาเรียบร้อย มันมีมุมมืดทุกคน จะบอกให้ไม่มีใครดีหรอก ทำเป็นดีไม่ดีหรอก มันก็มี ทั้งมืดทั้งสว่าง ใช่ไหม ความระยำตำบอลมันอยู่ถ้าเปรียบเสมือน กระดาษ กระดาษ เอ สี่ ใบหนึ่งเนี่ย เราก็พยายามข่มใจก็เหมือนกับเป็นไอที่ทับกระดาษ ถ้าที่ทับกระดาษเราก้อนใหญ่หนักเราก็สามารถทับกระดาษทับความเร็วของเราได้โดยไม่ออกมาแพร่งพรายให้ใครรู้ อ่าแต่ตราบใดที่มันระเบิดขึ้นมา พายุมา ดัน ไอ้ที่ทับกระดาษอุดไปความเร็วก็มาเรามีสิทธิ์ยิงกระบาลคนได้เรามีสิทธิ์ถีบหน้าคนได้ นะเฮ้ยหน้าเหี้ยอย่างนี้ทำไมถึงเป็นโจรอ้าว ทำไมวะแล้วคนหน้าดี ไม่ใช่เฮ้ยทำไมหน้าตาดีอย่างนี้ถึงเป็นโจรอ้าวทำไมวะเป็นโจรต้องหน้าตาเหี้ยแบบกูเหรอวะมึงพูดก็ผิดแล้วจะหน้าเหี้ยหน้าดีแม่งก็เป็นโจรได้ทั้งนั้นแหละ นะแต่ว่าคำว่าเป็นโจรคือลักขโมยปล้นสะดม เข้าใจป่ะ ไม่ใช่ นักเลงไม่ใช่มาเฟียแบบที่ไอ้ด็อกเตอร์ธนพรบอก แล้วถามหน่อยไอ้ด็อกเตอร์ธนพรมึงดีขนาดไหนวะ <laughs> มึงว่าวิพากษ์วิจารณ์นักการเมือง วิจารณ์วิจารณ์คนเมืองมึงดีขนาดไหนวะ ฮะ <laughs> มันก็ไม่ได้ดีเด้ออาเหวกันไปหรอก เออ มึงอยู่อุดมการณ์จริงหรือเปล่าวะ อ่ะ เวลาพูดนะนะกูจะสอนมึงนะไม่รู้มึงกับกูแก่ใครแก่กว่ากันนะแต่ดูแล้วหน้ามึงแก่กว่าหน้ากูกูหกสิบสามกูจะสอนมึงนะเวลาพูดจาปราศัยอะไรออกไปอย่าสนุกปากอย่าคะนองปาก ความรู้สึกของคนฟัง มึงคิดดูดิ โคตรพ่อโคตรแม่โคตรเง่าของสจโต้งโคตรพ่อโคตรแม่โคตรเง่าของโกธรเขามาฟังคำพูดมึงว่าโจรฆ่าโจรเขาจะคิดยังไง แล้วถ้าเกิดโคตรเง่าสักหลาดพวกเขาทนไม่ไหวอ่ะ มึงอยู่ในที่สว่างนะเว้ย มึงจะโดนตีปากไม่รู้ตัวนะ จริงๆ เดี๋ยวนี้เขาไม่ฆ่ากันแล้วนะ เด็กพวกที่รับงานนะนะ เขาก็จะมีไม้เบสบอลอันหนึ่งเขาก็จะซ้อมทุกวัน ซ้อมก็จะมี เขาก็จะทำหุ่นขึ้นมา เป็นหุ่นมีหน้าคนมีอะไร แล้วแม่งก็ซ้อม ซ้อม ซ้อมซ้อมซ้อมตีปากเว้ย ซ้อมซ้อมตีปากเว้ย ไม่ได้ตีหัวตีตัวซ้อมตีปากคือปากมันเหี้ยต้องตีปากบางทีก็เอาไม้เบสบอลกระทุ้งปากฟันแม่งร่วงหมดเลย นะ เดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้นะเว้ย ตีปาก เอาค้อนไปทุบตะตุ่มทุบหัวเข่า พิการเลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นต้องระวัง นะพูดจาปราศัยอะไรไปอย่าสนุกปากอย่าคะนองปากมึงเป็นครูบาอาจารย์มึงเป็นรองศาสตราจารย์มึงเป็นด็อกเตอร์ มึงมาตรฐานมึงต้องสูงกว่านี้ มึงอย่าพูดเอาสนุกมึงอย่าดูถูกมึงอย่าด้อยค่าคนปราจีนบุรี อย่า อย่าโดยเด็ดขาด นะ ไอ้ที่ยิงกันตาย ระหว่าง ในบ้านโกธรระหว่างโกธรกับ สจโต้งมึงดูข่าวดิแม่งมียิงกันตายทุกวันทั้งประเทศ ชิบหายจังหวัดไหนเขาก็ยิงกันตาย นะแล้วมึงมาเหมารวมได้ยังไงวะ ว่าปราจีนบุรีเป็นเมืองเถื่อน ฮะ มึงมาเหมารวมอย่างนี้ได้ไงวะ มึงเคยไปชลบุรีหรือเปล่าวะ มึงเคยไปเพชรบุรีหรือเปล่าวะ มึงไปเคยใต้หรือไปใต้หรือเปล่าวะมึงไปเคยอีสานหรือเปล่าวะ ฮะมึงรู้ได้ไงเฉพาะปราจีนบุรีเป็นเมืองเถื่อน อย่าสนุกปากนะเอากูเตือนไว้นะกูเตือนด้วยความหวังดีนะ จะบอกให้มึงอย่าพูดอย่างนี้ แล้วสิ่งที่ผมต้องออกมามันกระทบสจโต้ง เขาตายไปแล้ว มึงจะอะไรกับเขานักหนาวะ เขาตายไปแล้ว ฮะ มึงระวัง สจโต้งยังมีเพื่อนอยู่เยอะแยะมากมายนะมึงธนาธรธนพรเหรอวะเออธนพร นะ ต้องระวังเรื่องนี้จะเตือนไว้ด้วยความหวังดี นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่สวนผึ้งนะครับไปที่ราชบุรีครับไปคารวะลูกพี่ใหญ่ จะมี เนื่องในวันคล้ายวันเกิด เดี๋ยวก็จะไปถึงช่วง เย็นๆนะครับ โอเคครับกดติดตามด้วย กดกระดิ่งกด subscribe กดอะไรด้วยนะแล้วก็ กิ้งกลางมาครับ Facebook Inbox มา ดร.กิตพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะกิ้งกลางมาด้วยทุกช่องทางนะครับผมแล้วก็ช่วยซื้อน้ำหอมผมด้วยครับน้ำหอมสายมูเตลูนะครับอันนี้ก็ไปเข้าพิธี ในวันไหว้ครูใหญ่ของ อาจารย์จ้ำศรีบุรพานะครับ เจ้าสำนัก ศรีบุรพาขายห้าร้อยเก้าสิบบาทครับช่วยซื้อกันด้วยนะครับผมเพื่อ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับการทำช่องกิจโพสแชนแนลก็ต้องใช้เงิน นะครับ ช่วยซื้อกันด้วยครับซื้อหลายๆขวดก็ได้ครับห้าขวดสิบขวดไปแจก เนื่องในโอกาสปีใหม่ ก็ได้นะครับขอบคุณมากขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี